สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศแห่งการถอนหายใจกันทั้งวันทั้งคืน แล้วก็หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่ หลังจากที่แน่นอนนะครับ วิกฤต Russia Ukraine ตอนนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญกับตลาดหุ้นและตลาดคริปโตเคอเรนซี เมื่อคืนผมก็แทบไม่ได้นอนเลยเพื่อนๆ พยายามดูข่าวแล้วก็ ดูกราฟว่า Bitcoin Altcoins เนี่ยมันจะทำตัวยังไง คือส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะเข้าตลาดด้วยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะทำแบบเหมือนกับ research นะครับเพื่อที่จะให้เราเป็นนักเดาที่ดีขึ้นในอนาคต เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่คริปโตเคยเจอวิกฤตที่ใกล้เคียงกับสงครามที่สุด และแน่นอนนะครับ มันก็ หลังจากที่มีข่าวว่าท่านประธานาธิบดี Putin เนี่ยออกมาประกาศ เซ็นสัญญารองรับให้ดอนเนตสกับยูฮันส์นะครับ พื้นที่ที่อยู่ในแผนที่ที่ผมชี้ไว้เนี่ยสองพื้นที่ที่เดิมทีมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่ม กบฏแบ่งแยกดินแดงในทางตะวันออกของ Ukraine เนี่ยนะครับมาท่านมาเซ็นให้มันเป็นรัฐอิสระ ทันทีทันใดพอข่าวนั้นออกมาก็นะฮะทำให้ดาวฟิวเจอร์เนี่ยเรียกว่าแดงจี๊ดแบบ100จุดแบบภายในเสี้ยววินาทีเลย แล้วก็ในเรื่องของหุ้นนะครับดัชนีหุ้นของ Russia เนี่ย เขาเหมือนกับทุกอย่างที่เคยเขียวแล้วกำไรที่เคยได้ในปี 2021 เนี่ยมันถูกลบออกไปเลยทันทีนะฮะมันกลับไปอยู่ในจุดของพฤศจิกาปี 2020 นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นของสเบอร์แบงก์ธนาคารใหญ่ของ Russia เนี่ยลงไป 20% นะเพื่อนๆ ก็นะฮะตลาดคริปโตเนี่ย เจ้าเข้าตั้งแต่ตอนที่ท่านประธานาธิบดี Putin ออกมา แถลงในเรื่องของการประชุมความมั่นคงนะครับซึ่งมันแปลกมากเพื่อนๆปกติเดิมที Russia เนี่ยเวลาประชุมความมั่นคงมันจะมีการปิดประตูประชุมกันและมันจะไม่มีการ ออกมาแบบฉายในทีวีนะครับแต่คราวนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ่ายทอดสด หรือว่าเป็นการฉายแบบ เอาเทปมาเปิดนะคะแต่คือความที่เรากำลังลุ้นอยู่ว่าท่านน่าจะพูดอะไรที่มันเบาๆหน่อยเพื่อตลาดมันจะซอฟต์ลง แต่ท่านพูดเนี่ยคำพูดที่ท่านพูดเนี่ยมันเหมือนกับ มองไม่เห็นว่า Ukraine เป็นประเทศด้วยซ้ำอ่ะนะฮะท่านพูดประมาณว่า Ukraine เนี่ยมัน ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านนะมันเป็น Ukraine เป็นส่วนหนึ่งของเรานะเป็นส่วนหนึ่งของ Russia นะ แล้วก็ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ของ Ukraine เนี่ยมันคือเหมือนกับของ Russia นะครับ Ukraine ถูกสร้างขึ้นด้วยเลือดเนื้อ น้ำพักน้ำแรงของคน Russia นะเพื่อนๆคือ พูดแบบ เหมือนกับเขาไม่มีเยื่อใยเลยอะนะเหมือนกับเขาเอาจริงอะนะฮะแบบอาจจะแบบอยากจะได้พื้นที่อะนะฮะ ก็พอพูดเสร็จนะครับก็มาลองเซ็นสัญญารองรับให้2พื้นที่นั้นเป็นรัฐอิสระ แล้วก็ตลาดคริปโตอย่างที่เรียนนะเจ้าเข้าทันทีทันใดที่เซ็นสัญญาเสร็จนะครับ ว่าให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นรัฐอิสระเนี่ย ท่านประธานาธิบดีโจ Biden ก็หยิบโทรศัพท์มาทวีตเลยนะฮะ ท่านพูดว่า "I have signed an executive order to deny Russia the chance to profit from its blatant violations of international law. We are continuing to closely consult with allies and partners, including Ukraine, on next steps." นะครับ ประมาณว่าผมอะเซ็นออกคำสั่งบริหารเพื่อมิให้ Russia ได้ผลประโยชน์จากการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเห็นได้ชัด เราจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และจะปรึกษาประเทศพันธมิตร รวมถึงคู่ค้า และทาง Ukraine ถึงขั้นตอนต่อไป คือท่านออกมาทวีตแบบว่า ผู้ภาษาชาวบ้านคือ ไอ้ที่คว่ำบาตรที่ทวีตคว่ำบาตรตะกี้เนี่ย แค่น้ำจิ้มนะ คือแน่นอนอะนะฮะแบบ ต้องดึงแบบ European Union เข้ามาร่วมคว่ำบาตรด้วยแน่นอน มาผสมโรงตรงนี้แน่นอนเพื่อนๆนะฮะ ก็ ทุกคำพูดทุกทวีตทุกข่าวเนี่ย โอ้ผมเห็นแล้วแบบ ว้าว <laughs> ทีนี้พอมันมีการประชุมฉุกเฉิน UN นะเพื่อนๆ ทูตสหรัฐประจำ UN เนี่ย ท่านก็บอกว่าการที่ Russia หรือการที่ Putin มาทำฟอร์มแบบ ส่งทหารเข้าไปรักษาสันติภาพ คือเข้าไปใน peacekeeping mission ตรงตะวันออกของ Ukraine นะเพื่อนๆ คือหลังจากที่เขาเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นรัฐอิสระแล้วเขาก็ส่งทหารไป peacekeeping mission นะ มีภาพแบบดึงรถถัง มีรถถังแล้วก็มีการดึงปืนใหญ่อะไรไปด้วยนะฮะ แล้วท่านบอกว่าเนี่ยการที่มาฟอร์มว่าแบบมา peacekeeping หรือรักษาสันติภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไร้สาระ เขาใช้คำว่า nonsense เลยนะฮะ ซึ่งมันก็เหมือนกับ น้ำมันก๊าซที่แบบสาดเข้าไปในกองไฟแล้วแบบมันแดงแจ๋ตลาดหุ้นก็ฟิวเจอร์ก็แดงแจ๋คริปโตก็แดงแจ๋นะครับ แล้วก็นะหลังจากนั้นอีกนะมันก็มีข่าวในเรื่องของ JP Morgan ซึ่งจริงแล้วข่าว JP Morgan มันออกมาก่อนนะฮะแต่ในเรื่อง JP Morgan เขาบอกว่า เฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ย หรือเตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ย 9 ครั้งติด นะครับ คาดว่าจะเริ่มตอนเดือนมีนาคม เพื่อที่จะมารับมือกันในเรื่องของเงินเฟ้อ ซึ่ง ข่าวนี้อยู่ดีๆ มันก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ขึ้นมาในฟีดขึ้นมาตามทวีตเนี่ยเหมือนกับเจ้าหรือ whale เนี่ยพยายามจะแบบกดดันตลาดอ่ะเพื่อนๆ คือทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะคือต้อง พูดตรงๆนะเพื่อนๆในมุมมองแบบ ไมโครนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือ มันนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมากาวว่ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะเพื่อนๆพูดตรงๆเลยในมุมมองแบบ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะฮะทั้งนี้มันก็ยังมีมุมมองที่เรามองในโลกสวยได้นะว่า หวังว่ามันไม่มีการ โจมตีกันรุนแรงกว่านี้ หรือมันไม่มีการบุกรุกไปในโซนอื่นของ Ukraine นะครับ แล้วมันเกิด summit เกิดขึ้นนะครับ คือตอนนี้เราลุ้นว่า summit เนี่ยนะครับ วันที่เขาจะมานั่งคุยกันเนี่ยนะ Russia Ukraine จะเยอรมนีอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมานั่งคุยกันเนี่ย ถ้าก่อนที่จะเกิด summit แล้วแบบทุกอย่างมันเบาได้ไปจนถึงวันนั้นเนี่ย มันก็จะโอเคไม่มีอะไรนะฮะ และก็มาลุ้นว่าเฟดอาจจะโกหกก็ได้นะ เฟดอาจจะโกหกครั้งที่100ก็ได้หลายคนก็คิดอย่างนั้นว่าเฟดเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรในกอไผ่นะฮะ ทั้งนี้ผมคิดว่า คือผมนึกไม่ออกนะว่าในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยแบบเต็มรูปแบบเนี่ยผมนึกไม่ออกนะเพื่อนๆผมคิดว่าผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยก็คงเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ส่งผลดีแน่นอน มันจะทำให้เราถอยหลังกลับไปอีก100 ปีนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะ ผมก็อยากให้ฝั่งตะวันตกเนี่ย แบบ ให้กับสิ่งที่ Russia ต้องการไปเลยนะฮะมีอยู่อย่างหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนถ้าเกิดว่าตะวันตกแบบว่าโอเค Russia ไม่ต้องการให้ Ukraine เข้าเนโตใช่ไหมไม่ต้องการให้จอร์เจียเข้านาโตด้วยใช่ไหมก็โอเคให้ตรงนั้นไปเนี่ยมันอาจจะ ทำให้ตลาดชอบข่าวแบบนั้นนะครับก็คือว่าโอเคอาจจะเสียเชิงในเรื่องของการต่อรองทางการเมืองแต่ใน ตอนนี้ผมว่าเขาไม่ควรจะกลัวเสียฟอร์มเท่าไหร่นะเพราะว่าในวิกฤตโควิดมันก็ทำให้เราถอยหลังกลับไป5ปี10ปีแล้วเนี่ยก็โอเคนะ Russia ต้องการอย่างนั้นก็ให้เข้าไปนะครับไม่ต้องเข้ามานาโต้แล้วนะทั้งจอร์เจีย ทั้ง Ukraine เนี่ย แต่ถ้าเรามานึกถึงคำพูดของท่านประธานาธิบดี Putin เนี่ยที่ท่านบอกว่า Ukraine เนี่ยเป็นไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านนะเป็น Russia นะฮะคือพูดเหมือนกับว่า ท่านต้องการพื้นที่เพิ่มมากกว่านั้นน่ะคือเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยนะไอ้ดอนเนตส์กับยูฮันส์เนี่ยหลุดจำนำแล้วนะเช่นกันกับไอ้ไครเมียเนี่ยไม่ต้องพูดกันแล้วนะฮะคือเป็นโซนที่หลุดจำนำไปเรียบร้อยแล้วอะ แต่ถ้าเกิดเขาต้องการมากขึ้นเนี่ยมันจะหมายถึงว่าเขาต้องการไปสงครามหรือเปล่า และในขณะเดียวกันมันก็ใกล้ midterm election เพื่อนๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อไป 2024 ก็จริงแต่กลางปีนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ รายชื่อของคนที่จะมาสมัครแข่งขันเลือกตั้งและแน่นอนคนที่มาสมัครแข่งขันเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องไปขึ้นเวทีเพื่อที่จะ discredit นะลุงโจ Biden แล้วก็อาจจะทำให้คะแนนนิยมต่ำลงทำให้กดดันลุงโจ Biden ตอนนี้นะต้องแบบว่าเข้มแข็งหน่อยหรือเปล่านะครับท่ามกลางมุมมองของ เวทีโลกที่เขามองออกว่า ท่านประธานาธิบดี Putin เนี่ยเขาแก่พรรษากว่าเยอะนะฮะคือมองเห็นได้ชัดเลยอะนะฮะ ก็สรุปนะเพื่อนๆสรุปนะฮะ สรุป แบ่งเป็น2โซนเนี่ยนะฮะอ่ะตอนนี้เราเห็น สงครามที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะส่วนในตลาดคริปโตเราก็มีสงครามระหว่างคนกลัวกับคนกล้า ทีนี้ถ้าเรามาคำนึงถึงว่าคนที่กลัวหรือคนที่ มีอะไรที่ต้องคำนึงถึงตลาดตอนนี้เนี่ยนะฮะความกลัวไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะเพื่อนๆอย่ามองว่าเป็นสิ่งไม่ดีหรือมันเป็นแบบเรื่องที่แบบ น่ารังเกียจนะฮะความกลัวหรือความที่เราจะต้องมาชั่งน้ำหนักเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยเราจะต้องครึ่งๆนะฮะ สิ่งที่มีให้กลัวนะเพื่อนๆอ่ะอันดับหนึ่งเลยก็ ทาง Russia จะบุก Ukraine หรือเปล่านะครับ เรามีโอกาสจะเห็นสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีในเรื่องของท่านประธานาธิบดีโจ Biden เตรียมที่จะออก Executive Order ในเรื่องของ Cryptocurrency มันมีข่าวแลบในเรื่องของประเทศจีนจะยึด ไต้หวันนะครับ แล้วก็ FED จะขึ้นดอกเบี้ย 9 ครั้ง และทั้งหมดที่เรากำลังเจออยู่นี้เนี่ยเรากำลังยืนอยู่ท่ามกลาง วิกฤตเงินเฟ้อที่สูงสุดในรอบ 40 ปีอ่ะเพื่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความกลัวเนี่ยมันก็จะต้องอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะมันจะกลับไปปี 2008 หรือเปล่า นะมันจะเป็นวิกฤต 2008 หรือเปล่าหรือมันจะเลวร้ายไปจนแบบเหมือนกับ 1930 ในช่วงของ Great Depression เลยไหม แน่นอนเรารู้เราเนี่ยคนที่ชอบ Bitcoin เนี่ยเรารู้ว่า Bitcoin เนี่ยมัน hedge กับ inflation หรือว่ามันมาเพื่อที่จะสู้กับ inflation สู้กับวิกฤตเงินเฟ้อแต่ Bitcoin ก็ยังไม่เคยเจอสงครามนะฮะทองคำเนี่ยเจอสงครามมาบ่อยแล้วแต่ Bitcoin ยังไม่เคยเจอ Bitcoin จะอยู่รอดหรือเปล่าถ้ามีสงคราม ฝั่งที่กลัวเนี่ยฝั่งครึ่งหนึ่งของผมที่กลัวเนี่ยผมก็คิดอย่างนั้นนะฮะส่วนไอ้ครึ่งที่ไม่กลัวเนี่ย ที่จะมาตัดสินว่าจะเข้าตลาดดีไหมเนี่ยผมก็คิดว่า สงครามโลกครั้งที่3ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของไอ้ที่มันขึ้นลงเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของตลาดนะตลาดมันก็มันขึ้นลงเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ แต่เนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่เราทำกำไรหรือเปล่ามันอาจจะเป็นโอกาสในการซื้อหรือเปล่านะเพื่อนๆเพราะว่า อย่างที่เราได้ยิน บ่อยๆนะฮะเศรษฐีเนี่ยสร้างขึ้นตอนที่ทุกคนกลัวกันหมด เหลือแต่เราบ้าบิ่นไปคนเดียวแน่นอนมันมีหลายทฤษฎีว่าอาจจะ buy the dip แล้วก็ dip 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 ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆทั้งนี้ใครที่ติดดอยแล้วก็ กระสุนหมดนะพูดตรงๆนะเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่เข้ามานะฮะ อย่าหาทางออกในลักษณะของการแบบเข้าไปเทรดฟิวเจอร์ 10x 20x 100x นะฮะหรืออย่าไปหาน้ำบ่อหน้าแบบไปกู้หนี้ยืมสินมาตรงนี้นะเพื่อนๆอันนี้ขอเตือนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอย่าหน้ามืดไปทำอย่างนั้นนะฮะคือต้องเข้าใจสัจธรรมอย่างหนึ่งว่าในโลกนี้เนี่ยทุกการลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนเปิดร้านลูกชิ้นปิ้งร้านไอติมร้านอาหารธุรกิจกาแฟคือทุกอย่างเนี่ยคนที่มีเงินเย็นได้เปรียบ Diamond Hands และมีตังเนี่ยได้เปรียบสุดๆนะครับถ้าเราไม่มีตังตอนนี้เราก็ต้องหาใช้สมองเราเนี่ยหาวิธีหาเงินมานะครับหาเงินแล้วก็รอจังหวะนะครับพยายามแบบว่า ถอดจิตออกมาแล้วก็ อย่าแบบหน้ามืดแล้วแบบต่อยมั่วนะฮะคือแบบต้องเป็นมวยนิดนึงเพื่อนๆอย่าแบบอย่าทิ้งกำลังไปหมดในอะไรอันหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดประมาณนี้ยังไงขออภัยนะเพื่อนๆวิดีโอนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะมากาวกับเพื่อนๆเลยนะฮะแต่นี่คือความเป็นจริงที่เราจะต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่า เราควรจะทำยังไงนะฮะควรจะนะพอถ้าเกิดว่า กลัว น้อยกว่ากล้านะเราอาจจะ dollar cost average เข้าไปนะครับนึกถึงในระยะยาวไว้อย่าไปนึกถึงเหตุการณ์วันนี้พรุ่งนี้นะฮะมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าที่มันจะ recover แต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้ all time high ที่เราเคยเห็นเนี่ยเราจะกลับมาเห็นอีกครั้งนั่นคือความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม